สวัสดีครับ ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights และผมพี่เซฟนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแก้มือนะครับหอคอยหุบเหวลึกลับชั้นที่สิบเนาะหลังจากที่เมื่อวานพลาดนะครับใช้ลิง เลเวลต่ำไปหน่อยนะครับ ก็เลยพลาดนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะวันนี้นะครับ โอเค วันนี้อาจจะไม่อธิบายนะครับ เพราะว่าเป็นอธิบายไปในคลิปก่อนแล้วเนาะก็จะใช้ลีนะครับลีอเวกนะครับ มาลองดูเนาะโดยมี skill ผู้เล่นนะครับ ทุกอย่างตามนี้นะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้จะ work หรือเปล่านะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นรอบแก้มือนะครับ ดูหน่อย <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้นะครับลีนะ
Bow to me.
ลีผมไม่มีของนะครับ เพราะว่าได้มาจากแจกฟรีเนาะ อันนี้ตามมีตามเกิดนะครับลี มีความสามารถในการกันทุกอย่างสาม turn นะครับ และตัวมันต้านทาน debuff อีกสาม turn นะ โอ้ ไม่คิด
Demonic specters, come to me!
ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับ รีบไปหน่อยนะ โอเคนะครับ เอาตายแล้ว โอ้โหผมผมก็รีบไปหน่อยนะครับ เพราะว่ากลัวนะ ต่อไปก็รอเวลานะครับ ลีง่ายมากเลยนะ เราสังเกตว่าโคตรง่ายเลยนะครับ เมื่อวานพลาดเองนะครับ ไปใช้ลิงเนาะ จริงๆลิงใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าลิงของพี่มันเวลน้อยนะครับ แต่ลีนะครับ ไม่ต้องมีเลเวลเลยนะตรงนี้นะครับ เหมาะมากสำหรับด่านสิบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านนะ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ รอครับ รอ เฮ้ย โดนเลือดจะตายเหรอ ทำไมไอตัวไอตัวนั้นมันจะตายแล้ววะ สามนาทีแล้วครับ โอ้โห โอเค คงกันไขแล้วนะ ก็ปิดเกมเลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะครับสามนาทีกับสิบเจ็ดวิเนาะ
More.
ผ่านได้แล้วนะครับแก้มือสำเร็จนะครับรีอเวกนะครับไม่มีของนะเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายเนาะไม่มีของจริงนะ ถ้ามีก็เหมือนหาอะไรใส่ๆไปให้นะครับ หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูอีกทีนะ โอเคก็จบแล้วนะครับเกี่ยวกับด่านสิบเนาะเมื่อกี้แก้มือนะครับ วันนี้ด่านสิบเอ็ดน่าจะไม่ยากนะเท่าที่ผม ดูก่อนเนาะรีอเวกอยู่ไหนวะ นี่นะครับของรีจะไม่มีอะไรนะครับใส่เลือดนะ อาวุธอเวกนี้น่าจะเป็นของเหลือจากสักตัวหนึ่งนะครับ <laughs> เอามาใส่นะครับเนาะทุกอย่างก็ตามนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ตี skill ที่สำคัญนะครับคือตีตัวที่มีพลังป้องกันสูงสุดนะครับเลือดเหลือหนึ่งเนาะแล้วเราก็ฆ่านะครับตามปกติเลย ง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะ ที่มันดีนะครับเพราะว่ามันมีความสามารถในการต้านทานค่าความเสียหายสาม turn นะครับและต้าน debuff อีกสาม turn ด้วยนะรีนะครับจะมีประโยชน์มากนะครับในรอบหลังๆนะ หลังจากที่เราเจอตัว Awake นะครับรีจะได้ใช้นะครับตัวนี้เนาะพี่ก็เลยเอามานะครับเพื่อมาทำวิดีโอในรอบหลังๆนะ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปในวันนี้เนาะแก้มือในชั้นที่สิบนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับและเจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ชั้นที่สิบเอ็ดเนาะโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ